คิดว่าตัวเองอาจเหนื่อยเกินไป จึงล้มตัวลงนอน แต่เมื่อดวงตาปิดลง ความรู้สึกหนักอึ้งก็ถาโถมเข้าใส่ ลมหายใจติดขัด ราวกับมีบางสิ่งทับร่างไว้ เมื่อพยายามลืมตาขึ้น ภาพตรงหน้ากลับเป็นเงาดำสูงใหญ่ นั่งจ้องเขาอยู่ข้างเตียง หลวงพ่อดำสะดุ้งเฮือก รีบพลิกตัวขึ้นนั่ง เหงื่อไหลซึมทั่วแผ่นหลัง เงาดำนั้นหายไปแล้ว ทิ้งไว้เพียงความเงียบงันและบรรยากาศอันเย็นเยือก เช้าวันรุ่งขึ้น หลวงพ่อดำออกไปทำวัดเช้าตามปกติ แต่ระหว่างที่เดินผ่านศาลาวัด เขากลับเห็นร่างของชายแก่คนหนึ่งยืนอยู่ตรงเสาต้นหนึ่ง ชายแก่ที่คุ้นตาอย่างประหลาด หลวงพ่อดำขมวดคิ้วแน่น พยายามนึกว่าชายคนนั้นเป็นใคร จนกระทั่งภาพในความทรงจำผุดขึ้นมา ชายแก่คนนั้นคือโยมมั่น อดีตลูกศิษย์วัดที่เคยบวชเรียน แต่เสียชีวิตไปเมื่อหลายปีก่อน จากอุบัติเหตุจมน้ำในลำคลองข้างวัด ทำไมหลวงพ่อดำพึมพำ แต่เมื่อกระพริบตาอีกครั้ง ร่างของโยมมั่นก็หายไป ตลอดทั้งวัน